나는 alcohol-free 근데 취해. 마신 게 하나도 없는데.
สวัสดีเพื่อนๆชาว HellYeah ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Korea 101
Korea 101 เย้ ต้องขนาดนี้คุณไฟ
เฮ้ยมันก็ต้อง grand opening กันหน่อยป่าวะ
เออ
ยังไง
ก็วันนี้กลับมาแบบใหม่ไหมคุณไฟ
ก็ไม่
หาใหม่ยังไงอะ
แต่คุ้นเคยวะยังไงวะ
เออ
ก็ยังไงใหม่อยู่นะลุคใหม่อะไรใหม่เอย
งงที่หายไปนี่ไม่ได้หายไปไหน หายไปซื้อเสื้อผ้าเพิ่ม หมดแล้ว
หายไป up หน้าเพิ่ม
เออ
วะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอุ้ย
ยังไงอะ หน้าคุณไฟเปลี่ยนไปยังไงอะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนตลกตลก
แต่ฉันเปลี่ยนแน่นอน
ยังไง
ตุย
วะ เขารู้หมดเลยว่าโควิดทำชี
เอาทำชี เออ
ยังไงดีกับวันนี้
กับวันนี้บอกได้เลยว่า
เป็นเพลงใหม่
เออ
แต่วงเก่าอ่ะ
เออ
ซึ่งเขาบอกเลยว่าวงนี้เป็นวงที่เรียกได้ว่าทำให้เรามีทุกวันนี้นะ
เออ
เป็นวงแรกที่
ที่เรา react
กำเนิดช่องนี้ขึ้นมาเลยกับรายการ
เกิดรายการ Korea 101 ปังปัง
Korea 101 เย
ปังไม่ไหว
้ ซึ่งถ้าใครจำได้นะคะก็เป็นช่วงนี้ของปีที่แล้วพอดีเลยเนาะ
เออ
ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นการครบรอบ1ปีของรายการ
1ปีใช่
Korea 101 แล้วก็เป็นการ comeback อีกครั้งหนึ่งในปีนี้ของสาวๆ
เออ เออนะ
เขาเรียกกันว่าวงสาวสอง
ฮะ
เพราะว่าวงนี้เขามีชื่อว่า
ทวาย
TWICE สาวสองปะ
ตาสองงงเลยนิ่ง
สาวสองไหม
ฟังแล้วนิ่งเออเออ
นิ่งไปเลยเหรอ เพราะเป็นวงที่แบบเรียกได้ว่ายังไงเดียเป็นขวัญใจเนาะของชาว
อืม
LGBTIQAQ+
เออฮะ LGTV
เอ้ย เก้าฉันขอซัมซุงแล้วกันเฮ้ย
โอเค โอเค โอเค
โอเค
เออ
นั่นแหละก็เรียกได้ว่าเป็นการ comeback กลับมาในเดือนแห่ง Pride Month ด้วยพอดีกรุบกรุบ
โอเค เออ
เราก็เลยเรียกได้ว่าเนาะแบบว่านั่นโน่นนี่นั่นเตรียมลุกมาแล้วก็เตรียมการ react ที่แบบว่าโอ้ยตื่นเต้นแล้วว่าอยากจะดูเพลงใหม่ใจจะขาด
ใช่ สดใสซัมเมอร์เขาว่า
ได้ข่าวแต่เป็นซัมเมอร์แบบ
เออ แบบไหน
alcohol-free ว่ะ
ฮะ
แล้วมันจะไปมั่วได้สได
แม่ง
มันก็ต้อง
ฮะ
ไกมันก็ต้องจิบจิบกันหน่อยปะวะ
ฮะ โอเค โอเค ตกใจด้วยว่าอีกขวดหนึ่งโอเค
อ่ะหรือยังไง
ไหน โอเค ไง
เราก็ต้อง
เอ้ย
แต่จริงๆแล้ว
ฮะ
ลูกค้าเข้าได้นะคะ
เข้าได้
ถ้าอยากให้เราแบบว่าชนชนจิ้มจิ้มอะไรอย่างเงี้ย่อุ้ยม่วน
ใช อ่ะ
อ่ะยังไง
ไปดูกันเลยไหม
ไปเลยไหม
เออเริ่มเลยกับ
เริ่มเลย Twice ในบทเพลงที่มีชื่อว่า
ในบทเพลงที่ชื่อว่า
Alcohol
Alcohol-Free สองไป อ้าวชัวร์เลย
โอ้ โม อ๋อโมมาเลย โอ้
อ่ะโอ้
คอ
โห
คอ
โห เธอ
หนู
เป็นทำนองแบบอะไรสักอย่าง
เต้นแรงไปไหม
เออ
ซัมเมอร์จริงว่ะ
เออบนเพลงภาษาไทยเลยอ่ะเธอฮะ
เขาก็ต้องได้ไปถ่ายนอกกล่องแล้วเนาะเพราะซัมเมอร์แล้วเนาะทะเล
ใช่ ห รือว่านี่กล่อง
สุดคือข้างหลังนี้ทำมือโอ้
อ๋อ ละเหยเหรอ
โห อ๋อเป็น feel แบบเป็นมน
ฮะ อ๋อนางอยู่บนแก้ว
นางเป็นลอยอยู่ในแก้วเหรอชีเป็นท็อปปิ้งเหรอ
แม่น เสียไหมเออชีเป็นน้ำแข็งเออ
โอ้ แล้วชีอย่างอ่ะชีเอา ชีเอาดอกไม้ใส่อย่าง
อ๋อมัน ฮะ
โอ้
โอเคเออ tropical
เออ แคริบเบียนใดๆเอาไป
เออ
เออ
เพลง feel แบบฟังในคาเฟ่นะ
feel ริมหาดเนาะ
บาซ่าบาซ่ามเหรอ
เอออุ้ยสวยจังอะเมื่อกี้จือสวยมากเลยอะ โห
เออ
โคตรสวยเลยขนาดนั้นนะซานะ
อันนี้แอบเหมือนอะไรรู้ไหมเครื่องซักผ้า
เหมือนอะไร อ๋ออันนี้เป็น Killing Heart
แต่อันนี้นางอยู่ในนี้นางอยู่ในแก้ว
อีดอก
เออ
อ๋อแล้วเป็นชื่อแบบเครื่องดื่มต่างๆนะเมื่อกี้โมจิต้าจากีล่า
แม่แม่เมื่อกี้โมฮิโต้ I'm drunk in you
อืม โอ้
โอ้
แค่นี้
เธอแล้วล่มเป็น เห็นไหมเออ
หมุนเหรอหมุนเหรอ
ฮะ
เออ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 
เออโอ้
ดนตรีนางเลิศอยู่นะสีตียั่วมากนะเอาดี
แม่น ฉันว่ากล่องแหละเธอ ท้องฟ้าเปลี่ยนได้ร่มเปลี่ยนได้ขนาดนั้นอ่ะ
ๆบ้าจริงเหรอ
เออ
น่ารักจังนายอนโอ๊ย
หิวเลยฉันกลืนน้ำลายหลายรอบมากเลยอ่ะ
สวย จองยอนกลับมาด้วยดีใจจังเพลงนี้ครบเก้าด้วยอ่ะ
หรอเออแม่น
เออ
หลังจากตอนนั้นที่จัง comeback อะนะ
ครั้งที่แล้วไง
สะใจ อันเห็นไหม
ไป
ฮะ
โอ้
เออซานาสตา
รอดซานะเอาไปเลยลูก เฮ้ย ยังไง
เออ
ชีเปลี่ยนหลายชุดอยู่นะแต่เป็น feel
เออไม่กล่องไม่กล่องขอโทษ
แบบเออดอกมงดอกไม้เนาะเป็นแบบโซโซ่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่มันยังเป็นมุดเดิม
tropical group ยังไงแรปไหม
ๆเล
เลิ
ิ
ศ
ศ เออ
ไปเลยดุบ
ส่งแก้วให้กันเหรอเมื่อกี้
ลูกดุบไป
อ่ะ
น้องแชงลูกไป เออ
เออ ชุดมันเลิศนะ
เออน้องแชงเอะยังไง
ผมเปรี้ยวนะ
สวยเนาะ
อืม
ชมพูแบบชมพูชมพู
ทัดดอกด้วยเออ
เลิศ
เออเลิศ เปิดถึงเมื่อคืนเลยเธอ
มาริบูไนหรือเปล่าเป็น feel แบบเออ
แม่น เป็นแบบ
เลิศเนาะขนาดไม่มีแอลกอฮอล์นะเนี่ยเนาะชีอยู่กันได้ทั้งคืนเลยอ่ะ
เออ โอ้จริง
เหรอไม่จริงเหรอ
ไม่จริงเออข้างหลังเลิศ
เออยังไง
เป็นแบบ
งานพลุ
เป็นค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออขยาวฮะนะ
เออ
แชมเปญเตกิล่ามาการีต้า
มาการีตา
โมฮิโต้ โอ้ย
อ๋อสวีมิซาปินาโคลาดา
พีนาคาดากลืนน้ำลายเลย
โอ้ยโอ้ยเออคอแห้ง โอ้
ถ้ามันยั่วเกินไปแล้วนะ
มันเกินเพลงอยู่นะ
มันเกินเพลงแล้วนะ ฮะ
อะไรอ่ะ
แหวน
เออทำไมต้องแหวนโยนลงไปด้วยวะ หืม
ฮะ
ยังไง
อ๋อสดใสซ่าๆนะสำหรับฉันน่ะเออ
สุดฤทธิ์สุดเดชก็ดูมีความแบบเป็นกลิ่นแบบ tropical เนาะแคริบเบียนเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แม่น เป็นเหมือนเปิดบาร์แล้วก็มีเมนูอะไรบ้างเออแล้วก็แบบ
อ่าอืมอืมอืม
ยังไงอะแบบว่าแบบเขย่าเขย่าพร้อมเสิร์ฟย่าเออ
อ่า อ่ะเธอว่าเพลงเป็นไง
เพลงมาได้รับตาฟังนะ
อืม
เหมือนอยู่ในคาเฟ่
อืม feel คาเฟ่คาใจ
feel คาเฟ่แม่น feel แบบ
อืม
สบายสบายแบบ
อืมอืมอืมฟังชิลๆเรื่อยๆอะไรอ่ย่างเงี้ยเนาะบอสซ่าบอสซ่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แม นอืม แม่น
เออเหมือนเพลงไทยนะเอาจริงๆ feel ดนตรี
เออฉันก็รู้สึกว่าตอนคำแรกออกมาเหมือนแบบเพลงไทยอ่ะอืม
อืมเหมือนเราแบบอุ้ยพึมพำตามได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
แม่น เธอจะกินอะไรยังอย่าเออ
เนี่ย เตคิล่าโมฮิโต
เออแม่น
อืม
อืม
สำหรับฉันฉันรู้สึกว่าเป็นเพลงที่แปลกไปจากของ TWICE อยู่นะ
เออ
ในแง่หนึ่ง
อืม
แอบรู้สึกว่าเพลงเนี้ยดนตรีมีความเด่นมากเลยอะจากที่ฟังครั้งแรกอย่างเงี้ยนะเออแล้วดู
อืม อืมอืมอืม
MV ไปด้วยรู้สึกว่าดนตรีมันแอบแบบ ด้วยความที่มันช้าแบบเป็นจังหวะแบบ beat ไม่เร็วเนาะเออแล้วมันก็ค่อยๆเหมือนแบบเหมือนมันเล่นเครื่องดนตรีที่หลากหลายอะ
อืม เออฉันรู้สึกว่านางใช้ percussion เข้ามา
เออมีเสียง
มันจะได้ไวบ์ของพวกทหารเออชายหาดทะเล
อะไรอย่างงี้ปะแบบ อ่าใช่ใช่ซึ่งรู้สึกว่าดีนะแล้วเหมือนแบบแต่ละท่อนฮุกถ้าฟังไม่ผิดอ่ะเหมือนนางก็เปลี่ยนเครื่องดนตรีเหมือน
เออ
add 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 เพิ่มไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าเออเพลงมันก็เป็นเพลงที่ไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นอะไรเงี้ย
เนี่ยเออเออเออ อืม
แต่ถ้าถามว่าในแง่ของความว่าฟังแล้วแบบอยากจะว้าวขนาดที่นางเต้นกันไหมก็รู้สึกว่า
เออ
เอ้ยมัน
ย่างเหร
เออมันยังนะรู้สึกว่าเพลงมันยังแบบฟังชิลๆแต่ถ้าเต้นมันก็คือก็ตาม
อย่างแม่น แม่น
TWICE อะเนาะนางเป็นสาย
แม่น
performance อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนางก็มีความแบบ เต้นกรุบเต้นกริบแบบเต้นเฮงเต้นเวอร์เต้นเกินอะโมจีอะไรเงี้ย
ถ้าไปเปิด แม่น
ก็คือเต้นไปละอะถ้าเปิดในผับนะ
เออ
อาจจะยมได้ <laughs> อาจจะเป็นเพลงแบบไปเติมแก้วไปเติมเครื่องดื่มละกันอะไรเงี้ย
แม่น ไปเติมแป๊บเออเยี่ยวแป๊บเออ
เออนิดนึงแต่ถ้าถามว่าเออถ้ารีมิกซ์สักนิดนึงน่าจะกรุบอยู่เพราะความแบบตุ่ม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 อะไรเงี้ยมันก็มาอยู่มันก็มีอยู่
ใช่ แม่น ส่วนในเรื่องของท่าเต้นนั้น
อืม อืม
สะใจเกินไป
อืม หลุดสุดฤทธิ์
ใช่
เต้นแบบโอ้
สายลูกสาวนี่ว่าชอบลูกสาวนี่ต้องชอบนี่ว่าแบบว่า cover เต็มที่ถ้ามันเกินไปเออ
อย่า อืมเนาะ เนาะใส่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบว่าเตรียมมาเลยแบบเรื่อยๆกรุบกรุบกริบกริบ
อืม
แต่ในส่วนของ MV คือโอ้
จึงฉันชอบนะ
โอ้สวยนะ
ฉัน love ในส่วนของการเหมือนขายผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มต่างๆที่แบบว่าฉันจะใส่มะนาวฉันจะใส่อะไรลงไปแล้วเป็นแนวแบบ
อืม
bubble เป็นน้ำแล้วเป็นชายหาดรู้สึกว่า ซับซ่าสดชื่นนะ
คือรู้สึกว่าชอบที่นางเอากิมมิคของความแบบโซเชียลต่างๆ หรือการแบบใช้
เอาแบบปัดลงไปในนั้นเหรอ
ปัดอีโมจิลงไปหรือคือการใช้ส่วนผสมบางอย่างที่มันสื่อถึงความรักความเอาใจใส่ ซึ่งฉันรู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันน่าจะสื่อถึงแฟนคลับอะ
อืม
ในแง่หนึ่งที่หมายถึงว่าแบบว่าเหมือนเรายังมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยในแง่ที่แบบว่าเธอก็คือเครื่องดื่มสุดพิเศษที่ทำมาเพื่อฉันกับเธอเท่านั้นอะไร
อืม อะไร
ซึ่งมันเกิดขึ้นได้จากแบบความรักของเรา
เออ
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเนื้อเพลงมันก็ดูเป็น
มันเลิศ
feel นั้นนะเนาะที่มันต่อให้บอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะ
อืมอืม
แต่ที่เรามัวเมาแล้วเราหลงไหลไปกับความรักของมันคือความรู้สึกของเรา มันคือ pure อะ
เออ
เออ มันคือความรู้สึก pure ๆของเราสองคนที่แบบผสมผสานกันจนกลายเป็นเครื่องดื่มสุดพิเศษ
โอเค
เออ ซึ่งมันก็ทำให้ซัมเมอร์นี้แบบว่าตราตรึง
เออ เออ
ไม่ลืมเลือนไปจากใจว้าย
เออ
ฉันพูดเหมือนฉันแบบโอ๊ย
โอ้ยเออพูดเหมือนแต่งเพลงเองเออ
เหมือนฉันแบบเนี่ยฉันใส่ชุดบิกินี่ไปอะไรอย่างเงี้ยคือเดี๋ยวว่ามันเป็น
เออ
feel เพลงอย่างนั้นนะเหมือนเป็นเพลงที่แบบว่าเหมือนถ้าเราไปเที่ยวทะเลหรือว่าแบบสมมติอ่ะไปภูเก็ต
แม่น เออภูเก็ต
ฉันก็จะเป็นโอเอ๋วคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฉันก็จะแบบดาวภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบมีเต๋ของฉันอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย
โอเคโอเคโอเค เออ โอเอลเลยเหรอ เออ โอเค
เนี่ยพูดแล้วแบบ
เอวหวานเอวหวานเออ
อุ้ยเปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก แต่ตอนเนี้ยอยากดู
อยากดู
นางมี performance
เหรอ
สุดเด็ด
โชคดีที่เรามาช้า
ก็เลย
แต่โชคร้ายที่แฟนคลับทวงเออ
<laughs> ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ทวงกันเข้ามาแต่แบบ
เออ เออ
ด้วยภารกิจต่างๆในช่วงนี้เนาะจริงๆคืออยากทำคลิปทุกวันเลยช่วงนี้มัน่แบบ
แม เราติดเยอะจริงๆ
วงออกมาโอ้โหเดือนนี้เธอวงออกมาเยอะมาก
เออ แบบสุด
จะพยายามทำให้ทันเนาะแล้วก็พยายามตามเก็บที่ทุกคนขอร้องเข้ามา
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ไปดูกันไหม
อ่ะ ไปดู performance เลย
เออสักหนึ่ง
ไป ยั่วเลย
ยังไง
เออเอาแล้วบท
อู้ ผมฟ้าด้วยเติมผมแล้วลูกโม
เออ
อ๋อ JYP เป็นคนแต่ง
เออ
ตาลุงแต่ง
อืม
ลุงผัก
เออไป
อู้
เอ๊ะ
ร้องสด
เออจึง
เออว้า
เออเลิศ
หูเพลงนี้ออกมาตบนะแอนตี้สุดๆใครบอกทำไมยายดูปิดว่ะยายดูปิดเลิศนะ
เออไม้แก้วเออ อ่ะเลิศ
Tequila
เออไป
Margarita
ไปเฮ้
Mojito
เฮ้
Red Light
เฮ้เฮ้ดื่มเฮ้
หล่อนเอาดีๆที่นับถืออย่างหนึ่งคือ
เลิศ
รอบนี้คือนางแบบพิสูจน์ตัวเองมาก
มาลองจึง
ว่าร้องสดแล้วเต้นแรงอยู่
แมน อืม
คือได้ยินแบบได้ยินเลยอะอันนี้พูดจริงๆอันนี้แบบไม่มีข้อสันนิษฐานเลยว่าร้องสดหรือเปล่าวะคือได้ยินเสียงออกมาเลยว่า
อืม นี่คือร้องสดเลย
สด หอบเต้นเหนื่อยจริงๆแบบลมหายใจอะไรเงี้ยซึ่งถือว่านาง
แมน แมน
พัฒนามากเลยนะอันนี้ต้องปรบมือให้จริงๆแบบ
เลิศ เลิศเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอ้ย
เออ
ปรบมือให้จริงๆ มันเป็นเรื่องที่แบบ เออ ต้องให้เขาจริงๆเนาะ
อืม
ในส่วนของท่าเต้นยังไงคะ
ทีเวอร์
ถี่สุด
ทีเวอร์เพราะเพลงมันเป็นหนึ่งสองสามสี่
ๆอืม
ถ้าเต้นคือหนึ่งและสองและสามและสี่ย่า
แล้วก็เป็นโดโดโดอีกอะโดโดโดอีกเธอมัน่เอ้ยมันเกินไปไหม
แม่น แม นงงนะเออ
เนี่ยฉันเต้นตัวจนผมเพิ่มฉันปิวหมดแล้วเนี่ย
จะแบบเอองงอืม
อืม
ก็ถือว่ากลับมาแบบ
สุดปัง
ใหม่แบบงงเออ
อืม อืม
แบบว่าร้องเหรอเออได้ร้องเต้นเหรอได้ฉันเต้นเธอแต่พอมารวมกันนั้น
อืม เออสวย งงอยู่
เออ
คือแอบแล้วคือยังติดอยู่จริงๆ คือยังแบบยิ่งดู performance ก็คือชอบไหมชอบ แต่แค่ยังรู้สึกอยู่ว่า
ชอบ
เออ drop มันเบาไปนิดนึงหรือแบบอะไรเงี้ย
แม่น
คืออย่างน้อยถ้าช่วงหลังมันเพิ่มได้อีกหรืออะไรเงี้ย มันอาจจะ
หมายถึงเพิ่มในส่วนเพลงนะถ้าเต้นคงไว้พอแล้วเออ
เออเพิ่มในส่วนของดนตรีเออแบบให้มันรู้สึกว่า เออ มันไปแล้วแหละ จริงๆมันเป็น
เออ
feel แบบ เออเมาไม้กับความรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เพลงมันแบบเหมือนเพลงรักหวานใสอ่ะ
โอเคโอเค เออ
แต่ถ้าเต้นคือ
แต่เต้นเหมือนโกรธโอเค
hardcore มากมันแบบเธอมาหาฉันกะอย่างโอ้โอ้อย่างเธอมันเกินไปนิดหนึ่งเนาะ
เออ โอเค
แต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบอยู่
ชอบสิชอบ
เออ ได้อยู่ได้อยู่กรุบกรุบก็ยังไงนี้ก็ต้องให้เครดิตลุงผักหรือเปล่า
อืมอืม เออ
คนแต่งนะจินยองปาร์ค
เลิ ศลูกผักให้จะหิวเหล้าหิวเบียร์ขนาดเออ
สุดรีบสุดเดชแต่งเพลงแล้วเป็นดนตรีเป็นอย่างเป็นอย่างเนาะเออ
แม่น เลิศ
แต่รอบนี้ถือว่าแบบมาแปลกนะไม่ค่อยได้ยินแบบตึก
อืม
JYP ทำเพลงแนวนี้เท่าไหร่
แบบนี้ใช่ไหมสบายสบาย
เออ ล่าสุดน่าจะเป็น feel แบบ Wonder Girl อะ
เออ ก็ยังไม่ขนาดนี้
Why so lonely อะ
ยังไม่ ขนาดนี้
Baby why I'm so lonely อะ
ฉันรู้สึกว่ายังไม่รู้สึกว่าแบบ
อันนั้นก็จะเป็นแบบเรเก้เรเก้ไปเลยเอออันนี้มันออก
บอสซ่าบอสซัมเออ
bossa แบบใสๆไปเลยเนาะอืม
อืม
ก็ถือว่าโอเค
โอเค
น่ารักดีเป็นเพลงแบบสดใสรับซัมเมอร์ดี แล้วก็
อืม
เป็นความทรงจำที่จะอยู่ตราตรึงกับ ONCE แล้วก็คนดูอย่างเราไม่รู้ลืม
โอเค อ่ะก็กลับมาแล้วเนาะให้กับ TWICE เป็นถือว่าเป็นวงก่อตั้ง Korea101 เนาะเออสำหรับคนชอบคลิปเราเนาะก็ฝากไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครบ1 ปีขอครบ10,000 sub ได้ไหม
ให้กันได้ไหม
เออเออ
ปิ๊ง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  ใครยังไม่ได้กด sub ก็กด sub ให้หน่อยหรือรู้ว่าเพื่อนคนไหนยังไม่กด sub ให้เราก็ไปจี้คอเลย
บอกมาเออบอกมาเออ
เธอไปจี้คอมันเลยบอกว่าถ้าบ่า
เออ
sub เพื่อช่องฉันนะอย่า
เออฉันจะอย่างดีอ่ะ
ฉันจะแก้ผ้าพอ
อ๋อ
ฉันจะใส่ชุด TWICE เต้นนะดูเลย
เออ
อุ้ยหรือเราต้องมีว่าถ้าครบ10,000 sub
จะทำอะไรเหรอ
โอ๊ย
เราจะเต้น TWICE เหรอ
อยากให้เราทำอะไรดีกว่า หรือว่าไม่อยากเลย
พอแล้ว react ดีกว่าทางของพี่เออ
จริงค่ะ พี่ไม่ต้องมานั่นนนนี่นั่นนี่เนาะอืมอ่ะ
แมนอ่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเนอะโอเค
อืม
마시는 내 샴페인
อ่ะ
와인 내 tequila margarita Mojito with lime Sweet mimosa pina colada. I'm drunk in you. I'm drunk in you.